สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมเพิ่งกลับบ้านมาจากที่ทำงานเลยนะครับ แล้วก็เจอพัสดุนะครับมาส่งที่บ้านนะ วันนี้จะมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวนะครับ Mechanical Keyboard นะครับจากทาง DAREU นะครับ ชื่อว่า DAREU ek75 Pro นะครับ ตัวนี้นี่เองนะครับ อันนี้จะเป็นคีย์บอร์ดนะครับในงบ 2,000 บาทนะทุกคนนะครับในงบ 2,000 บาท คือสืบเนื่องมาจากว่าน้องชายผมเนี่ยนะครับน้องปีเตอร์เนี่ยนะครับเขาอยากจะได้ Mechanical Keyboard ที่เป็นแบบ 75%แล้วก็สามารถเอาไปใช้ทำงานได้ แล้วก็มี Multi Function มีไร้สายอะไรเงี้ยนะครับ ทีเนี้ยผมอ่ะไม่ได้ซื้อคีย์บอร์ดมานานแล้วนะครับ จริงๆซื้อตัวล่าสุดคือมายาลาบของตัวโลกาเนาะซึ่งอันนั้นอ่ะมันก็จะเป็นคีย์บอร์ด high-end ละนะครับแต่ว่าคีย์บอร์ดในงบ 1,000 ถึง 2,000 บาทเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งคือตัว EGA แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบ full size นะครับที่ผมแนะนำมากๆนะสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านบอลมีคอมทูนะทุกคนนะครับ แต่ว่า 75%เนี่ยหายากในงบ 1,000 ถึง 2,000 บาทที่จะตอบโจทย์การใช้งานคือไร้สายได้เป็น Mechanical Keyboard นะครับ รวมไปถึงว่ามี Multi Function ต่างๆเนี่ยนะครับในงบ 2,000 บาทเนี่ยหาตัวดีๆเนี่ยยากนะครับ ผมก็ได้ศึกษานะครับแบบดูใน Google ว่าเขามี recommend ตัวไหนบ้าง รวมไปถึงยูทูบเบอร์ต่างๆ TikToker ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็เลยมาสะดุดที่ตัวนี้ ตัวนี้คือต้องบอกว่ามันตรงจริตกับน้องปีเตอร์ด้วยนะครับ บางท่านอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะมีตัวดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าน้องปีเตอร์เนี่ยบอกว่าตัวนี้เหมาะกับผมแล้วพี่นะครับ ก็เลยแบบอ่ะโอเค สั่งตัวนี้มานะครับ อันนี้ผมซื้อจากทาง d a r i Official เลยนะ 75 Pro เนี่ย คือ EK 75 เนี่ยมันจะมี 2 รุ่นครับ ก็คือเป็นรุ่น 75 ธรรมดาและรุ่น 75 Pro คือเอาง่ายว่ารุ่นธรรมดากับรุ่น Pro เนี่ยจะต่างกันตรงที่เรื่องของใช้สายไม่ใช้สาย แล้วก็รวมไปถึงวัสดุของ Keycap ต่างๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงไฟลอดปุ่มด้วย ถ้าเป็นรุ่น 75 ธรรมดาเนี่ยเขาจะเป็นไฟแบบลอดออกมาได้นะครับ แล้วก็วัสดุเนี่ยก็จะดีกว่านะครับ วัสดุ Keycap เนี่ยก็จะดีกว่าของตัว 75 Pro แต่ 75 Pro เนี่ยจะได้เรื่องของ Tri Mode นะครับ ได้เรื่องของมีแบตเตอรี่ มี Keycap นะครับที่เป็นแบบ PBT Hot Swappable ได้อะไรเงี้ยนะครับ คือมันก็จะได้ในเรื่องนั้นนะครับ แต่ต้องบอกว่าวัสดุของ Keycap เนี่ยนะครับตัว 75 ธรรมดาจะดีกว่านั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Pro นะครับ แล้วก็สีเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ มี Black Mint Black White แล้วก็ Black Gold นะครับ อย่างรุ่นที่เราได้มาเนี่ยจะเป็น Black White นะครับ ตอนแรกนะครับก็ลังเลว่าเอ้ยจะเอาตัว Black Gold ดีไหมนะครับ ตัว Black Gold เนี่ยตัวฟอนต์ก็จะดูสวยนะครับ แต่ว่าปีเตอร์บอกว่าเอาสีนี้แหละนะครับ เป็นตัว Black White นั่นเองนะครับอ่ะตัว EK75 เนี่ยนะครับก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยนอกจากเรื่องของ Tri Mode แล้วเนี่ยก็ตามภาษา คีย์บอร์ด Gaming Gear นะครับมาตรฐานในปัจจุบันก็คือมี Anti Ghosting นะครับมี N Key Rover คือตอนอันนี้คือมันเป็นฟังก์ชันมาตรฐานอยู่แล้วนะครับในการที่คุณจะซื้อคีย์บอร์ด Gaming Gear ในปัจจุบันเขาใส่มาหมดทุกแบรนด์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยคือสวิตช์เนี่ยเขาใช้เป็นสวิตช์ของเขาเองจากโรงงานเลยนะอันนี้เป็นอะไรที่ผมว้าวมากในงบ 2,000 บาทส่วนมากเราก็จะเห็น Red Switch Blue Switch Brown Switch ใช่ไหมแต่อันเนี้ยเป็นสวิตช์ของเขาเองครับใช้ชื่อคำว่า Dream Switch นะครับเป็น Linear นะแรงกดเนี่ยคือเรียกได้ว่าเท่าๆกับ Red เลยนะครับแล้วก็ตัวเนี้ย Lube Switch มาเรียบร้อยแล้วนะครับ Lube Switch ก็จะทำการกดเนี่ยจะรู้สึกแน่นเสียงก็จะแน่นกว่าการที่เราไม่ lube นะครับอย่างถ้าเกิด Red Switch เนี่ยกดเข้าไปมันก็จะเป็นโล่งๆใช่ไหมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวที่ Switch Lube มาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะของค่ายไหนเนี่ยมันจะมีความแน่นแล้วก็จะมีเสียงที่ดูแบบฟังแล้วมัน ไพเราะเสนาะหูนั่นเองแต่ต้องดอกจันตรงนี้ก่อนนะครับว่าสวิตช์ที่ทำการ lube มาเนี่ยใช้ไปนานๆมันก็จะคลายตัวนะครับแล้วก็จะเป็นแบบสวิตช์ธรรมดาเหมือนพวก Red พวก Brown Switch อะไรเงี้ยนะครับก็มันจะมีระยะเวลาถ้าเกิดท่านต้องการที่จะรีเซ็ตเนี่ยก็ต้องทำการ lube ใหม่นั่นเองนะครับอ่ะสเปคเจ้าตัวนี้นะครับก็คือสามารถใช้แบบมีสายได้แล้วก็ไร้สายแบบ tri mode ก็คือบลูทูธมีสายแล้วก็เป็นแบบ wireless 2.4 GHz นะครับแล้วก็รองรับฟีเจอร์อื่นๆนะครับพวกโปรแกรมของเขานะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นแบบ hot swappable สามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้นะครับเป็นแบบ 3-5 pin รองรับหมดเลยนะครับมี 80 คีย์แล้วก็บวก knob นะครับในงบ 2,000 บาทให้ knob มาด้วย knob ก็เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ mute เสียงได้นี่คือดีมากๆในงบ 2,000 นะครับตัว keycap เนี่ยจะเป็น PBT Double Shot นะครับก็คือไม่มีไฟลอดส่วนมากแล้วที่เป็น PBT เนี่ยเขาจะ Razer มามันจะไม่มีไฟลอดอยู่แล้วนะครับอย่างตัวโลก้าผมตัว 4,000 กว่าบาทเนี่ยที่เป็นไมยราบก็เป็น Double Shot ก็คือไฟไม่ลอดนั่นเองคือเหมือนเทรนด์ยุคนี้คือเขาไม่เอาไฟลอดกันแล้วนะครับอย่างยุคก่อนหน้านี้สักปี 2 ปีเนี่ยส่วนมากเขาจะเน้นไฟลอดกันใช่ไหมแต่เนี้ยคือไม่ลอดแล้วนะครับแล้วก็ตัวสวิตช์นะครับจะเป็น Dream Switch นะครับเป็น Linear ที่ lube มาแล้วนะครับ Linear ก็จังหวะเดียวนะครับแล้วก็โครงสร้างจะเป็นแบบ Gasket Mount นะครับแล้วก็ไฟ RGB เนี่ยปรับได้ 12 โหมดนะครับแล้วก็ไฟด้านข้างเนี่ยปรับได้ 5 โหมด ไฟเนี่ยก็จะปรับได้เยอะกว่าตัวธรรมดานะครับแล้วก็น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 710 กรัมนะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวอยู่ที่ 3,750 มิลลิแอมนะ ครับผมสวิตช์เนี่ยเหมือนเขาจะมีให้เลือกนะเหมือนจะมีให้เลือกว่าจะเป็น Dream Switch หรือว่าจะเป็นอีกสวิตช์หนึ่งนะครับที่เป็น Firefly นะครับ Firefly ก็จะเป็น Tactile นะครับแต่อันนี้เราเป็น Dream Switch เนาะแล้วก็มีให้เลือกทั้ง Key Ink แล้วก็ Key Ink ไทยณปัจจุบันมีแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันดีกว่าคือบางสิ่งบางอย่างในคีย์บอร์ดผมอาจจะไม่ได้แกะออกมาให้ดูนะอาจจะแบบไม่ได้คลายตัวหางกุ้งให้ดูเพราะว่าตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดของน้องปีเตอร์นะครับเราก็อยากจะให้น้องไปเปิดซิงเองนะครับอ่ะด้านหลังเป็นประมาณนี้นะครับ วัสดุกล่องก็ธรรมดามากๆนะครับ ไม่ได้แบบว่าพรีเมียมอะไรนะครับ เป็นกล่องพลาสติกธรรมดานะอ่ะเราแกะก่อนเลยนะครับปึ๊บ แกะง่ายๆนะครับ เวลาเราลอกเนี่ยก็จะมีโลโก้นะครับ ตัว dareu นะครับอ่ะโอเค ผมขออนุญาตแกะก่อนนะ เดี๋ยวผมเอาออกมาโชว์ทีละอย่างว่ามันมีอะไรให้บ้างนะครับ เปิดออกมาก็จะเจอกับตัวคีย์บอร์ดแบบนี้เลย นะครับอ่ะเราเอาตัวคีย์บอร์ดไปก่อนนะครับ แล้วก็ในกล่องเขาจะมีแถมสวิตช์ที่เป็นสีมาให้ด้วย เป็นสีเลือดหมูนะครับ ถ้าคุณเลือกเป็น black white นะครับ แบบนี้นะ อ่ะสีเลือดหมูอย่างนี้ สวยงามนะ สวยงามผมว่าเปลี่ยนนะสวยนะครับ หรือใครอยากคุมโทนขาวดำก็แล้วแต่นะครับ มีที่ดึงสวิตช์และที่ดึง keycap มาให้ในตัวนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบว่า bi-mode เลยนะครับ แล้วก็มีคู่มือมาให้นะครับ คู่มือ dareu นะฮะ แบบนี้ ek75pro นะครับ แล้วก็manual เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะ รองรับการกดเนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านครั้งเลยนะทุกคนนะ แล้วก็ไฟเนี่ยเป็นแบบ backlight นะครับ backlight LED นะครับ เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ อ่านง่ายนะครับ โอเค ตัวนี้มีรองรับซอฟต์แวร์ด้วยนะ แต่ว่าผมคงไม่ได้รีวิวซอฟต์แวร์ให้ดูหรอกนะครับ เพราะว่าซอฟต์แวร์คีย์บอร์ดก็ สามารถใช้งานกันได้อยู่แล้ว ผมว่าทุกคนใช้เป็นอยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นะครับสำหรับตัวซอฟต์แวร์ให้นะครับ สามารถกดใต้ description ได้เลยนะครับ ไปโหลดเอานะฮะสายนะครับ เป็นสายแบบ สายยางแบบปกติทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็มีที่ถักสายมาให้ด้วยนะ นี่ที่ถักสาย คือสวยงามนะครับ ก็ Connect เนี่ยจะเป็นแบบ Type C to USB นะครับ เป็น Type C to USB เนาะนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมจะไม่ขออนุญาตแกะนะ เดี๋ยวเราใช้สาย USB-C แบบปกติทั่วไปก็ใช้งานได้นะครับ ข้างในมีให้แค่นี้เลยนะครับ อ่ะทีนี้มาถึงตัวพระเอกของเราก็คือตัวคีย์บอร์ดนะครับ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ย วัสดุนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าเป็นพลาสติกที่ เกรดดีนะครับ เกรดดีนะฮะ ให้ดูก่อนนี่เป็นไง โอ้ สวยงามจัดนะครับ เป็นดำขาวตัดเลยนะ คือถ้าใครชอบคีย์บอร์ดสีดำขาวนะ ตัวนี้ตอบโจทย์เลย ไม่ต้องไปเปลี่ยนไอตัว keycap ที่เขาแถมมานะครับ และอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็น tri-mode นะครับนะ ตรงนี้นะก็จะมี connector ต่างๆ มีตัว receiver อยู่ตรงนี้ให้นะครับ ตรงตัวคีย์บอร์ดเลยนะครับ สวยงามเอาไว้ข้างบนเงี้ยสวยนะ บางรุ่นเอาไว้ข้างล่างเงี้ยมันเป็นฝุ่นนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะฮะจะมีแถบไฟนี่ตรงนี้เห็นไหม จะมีแถบไฟ ตรงนี้เวลาเราเสียบไฟเนี่ยจะสวยมากนะครับ พวก port connector เนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรูป Wi-Fi รูปตัว A แล้วก็รูปบลูทูธนะครับ ตัว A ก็จะเป็นแบบเคเบิลนั่นเองนะครับ แล้วก็ Wi-Fi นะครับ แล้วก็บลูทูธนะครับ เลือกได้ tri-mode เลยนะครับเดี๋ยวผมขอดู receiver สิ แกะออกมาแล้วจะเป็นไง นี่ receiver ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ กล้องไม่โฟกัสมันเล็กเกินนะครับ อ่ะประมาณนี้ dareu นะครับสวยนะสวย ข้างล่างนี้ก็สลักคำว่า dareu ไว้นะครับ นี่ เห็นไหม สวยงามนะครับด้านใต้ให้ดูนี้ ด้านใต้ก็สวยนะครับแล้วก็มีที่ปรับระดับมาให้2ขั้น ก็มียางกันลื่นนะครับแล้วก็ตัว keycap เนี่ยเป็นแบบผิวสัมผัสแบบด้านนะแล้วก็เป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาไทยแบบตัวอักษรเนี่ยอยู่ข้างๆกันปกติแล้วคีย์บอร์ดทั่วไปเนี่ยนะครับจะตัวหลักเนี่ยจะอยู่ข้างล่างแล้วก็ตัวรองจะอยู่ข้างบนใช่ไหมแต่นี้คือตัวหลักกับตัวรองเนี่ยอยู่ข้างกันเลย นะครับ ก็จะสวยงามบางคนก็ชอบนะครับบางคนก็รู้สึกว่ามันรกถ้ามันรกก็สามารถไปใช้แบบ key ink ล้วนได้นะครับ key ink ล้วนก็จะดูแบบ clean ๆกว่านี้ถ้าเป็นผมผมก็คงซื้อ key ink ล้วนนะครับมี knob ซ้ายบน นี่หมุนได้กดลงไปได้กดก็คือ mute นั่นเองนะครับ หมุนได้ โคตรดีแน่นมากนะครับแน่นมากแล้วก็มีปุ่มแสดงสถานะไฟต่างๆอยู่ตรงขวาล่างตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมขอไปลองกดหน่อยโอ้ คือความรู้สึกในการกดอันนี้คือเอาแบบไม่อวยนะทุกคนเหมือน Red Switch เป๊ะๆคือไม่ถ้าไม่บอกว่า lube มาเนี่ยคือไม่รู้ นะครับก็เป็น lube มาแบบราคา 2,000 นะคือผมเคยใช้ของตัว Saru Space ที่เป็น 3,000 กว่าอันนั้นที่ lube มาอันนั้นนะรู้สึกได้เลยว่ามันแน่นแน่นกว่าตัวแบบ Red Switch ธรรมดาทั่วไปคืออย่างตัว Saru อ่ะมันเป็น Red Switch ที่ lube มาแล้ว นะครับแล้วผมกดแล้วผมรู้เลยว่าอันนี้คือ lube มาแตกต่างกับ Red แต่อันเนี้ยผมว่ามันไม่ต่างกับ Red เท่าไหร่เลยนะนี่พูดตรงๆนะคือ มันคือ Red Switch เลยอะนะครับถึงแม้จะบอกว่าเป็น Dream Switch ของเขาแล้วก็ lube มาแล้วเนี่ยนะครับแต่ผมรู้สึกว่าการกดเนี่ยนะครับ feeling การกดเนี่ยเหมือนไม่ได้ lube มา แต่เสียงเนี่ยโอเคเสียงแน่นกว่าปกติแน่นอนนะครับ เนี่ยเสียงอะแน่นกว่าแบบที่ไม่ได้ lube มาแน่นอนนะครับแต่ว่า feeling อะไม่ต่างกันเลยนะครับไม่ต่างกับไอ้ที่แบบ ไม่ lube นะครับแต่ก็ไม่ได้แบบหลวมนะ มันก็ไม่ได้หลวมก็มีความแน่นอยู่แต่ผมว่ามันน่าจะแน่นได้กว่านี้นะครับจากที่ผมแบบลองเล่นตัวอื่นมานะอันนี้พูดตรงๆนะครับสีอย่างสวยละทีนี้เดี๋ยวเราลองไปเสียบกับไฟไปดูไฟกันดีกว่าว่าไฟสีจะสวยขนาดไหนนะครับ สีไฟก็จะประมาณนี้ครับ นี่เห็นไหม สวยมากคือที่มันกระพริบเนี่ยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับมันก็จะเป็นสีกระพริบอย่างนี้ก็คือมันกำลังหาสัญญาณอยู่นั่นเองนะครับคือเสียบกับปลั๊กไฟบ้านเนี่ยนะครับก็คือมันสีมันอาจจะไม่ได้ขึ้นมานะครับ เนี่ยถ้าเสียบไฟมันก็จะประมาณนี้ ถ้าคุณเอา Type C ไปเสียบกับ power bank เนี่ย มันจะไม่ขึ้นไฟให้นะ อย่างเมื่อกี้ผมทดลองแล้ว มันจะเป็นการชาร์จตัวคีย์บอร์ดแทน แต่ถ้าเกิดคุณเสียบกับคอมพิวเตอร์คือคุณใช้งานได้เลย แล้วก็มันก็จะเป็นการใช้แบบมีสายนั่นเองนะครับ ตอนนี้คือผมเปิดบลูทูธแล้วนะครับ ถ้าเราก็ดูที่มือถือนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ ek75 Pro นะครับ กดจับคู่นะครับ ตอนนี้จับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้ แสงไฟนะครับ คืออย่างหนึ่งที่เป็นข้อพิจารณานะครับ ก็คือว่าปุ่ม function key ต่างๆเนี่ยนะครับ ไอตัว DAREU เนี่ยไม่มีมาให้นะ ถ้าคุณสังเกตนะครับ จากตัวหน้าคีย์บอร์ด จะไม่มีบอกเลยว่าปุ่มฟังก์ชันกดตรงไหน เพิ่มไฟลดไฟไม่มีนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเราจะต้องจำเอานะครับจำเอาหรือไม่ก็เอาปากกาเมจิกวาดนะครับ แต่ว่าเขามีปุ่ม FN อะไรเงี้ยมาให้นะครับ ก็จะมีแบบปุ่ม Play Pause ต่างๆนะครับ สีไฟนะครับ ก็ประมาณนี้ นี้มันก็กระพริบอีกแล้วนะครับ กระพริบ เราสามารถแบบกดพิมพ์ได้ อันนี้คือผมจะลองพิมพ์ในเนี่ย ก็กดก็ขึ้นเลยนะครับ แล้วโอ้โหบลูทูธเร็วมาก เชี่ยบลูทูธไม่มี delay เลยครับ มาเต็มอ่ะ มาเต็ม ไม่มี delay เลยนะครับผม เราสามารถไปเซตไฟได้นะว่าเราจะเอาไฟแบบไหน เอาไฟเพิ่มขึ้นไหมหรือลดลงไหมเนี่ยนะครับ คือเราสามารถแบบทำได้เลย เพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยได้นะครับ ปุ่ม knob เนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยนะครับ เราสามารถใช้กับมือถือก็ได้นะ อย่างตอนนี้ผมเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่เนี่ย ในมือถือผมก็เพิ่มด้วยลดด้วย mute ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือพวก function key ต่างๆเนี่ย ถ้าใช้กับคอมพิวเตอร์ได้ มือถือก็ใช้ได้นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลอง test เสียงกดกันว่าเป็นยังไง คือผมอาจจะไม่ได้ test ดีๆนะ เพราะว่าตอนนี้คือลบไปหมดแล้วนะครับ วันนี้มารีวิวง่ายๆ เดี๋ยวผมกดให้ดูเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ โอเค ไปฟังเสียงกันครับ อ่ะไปฟังเสียงกันมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็คือสรุปโดยรวมนะครับ ราคา 2,000 บาทเนี่ยนะครับ ก็สวิชเนี่ยผมรู้สึกว่าเฉยๆมากๆ คือตอนแรกผมคาดหวังเยอะกว่านี้นะว่าแบบสัมผัสมันหรืออะไรเงี้ยมันจะแบบ lube มาดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าก็โอเคตามราคา 2,000 บาทนะครับ feeling การกดเนี่ยเหมือนกับตัวสวิชที่ไม่ได้ lube มาเลยนะครับ แต่ เสียงถือว่าโอเคนะ เสียงเนี่ยถือว่า ผมให้ผ่านนะ รู้สึกมีความแน่น รู้สึกว่าเหมือนแบบก็ตามแบบที่มัน lube มานะครับ คือเสียงคือเป็นสวิตช์ที่ lube มา แล้วก็หน้าตาผมให้100เต็ม10 หน้าตาสวยมาก Black and White เนี่ยสวยมากนะครับ ผิวสัมผัสของ Keycap ก็ให้100เต็ม10 ถือว่าสัมผัสดี แล้วก็ยิงเลเซอร์อะไรเงี้ย ฟอนต์อะไรเงี้ยดีนะครับ แล้วก็ multifunction ก็ให้100เต็ม10ครับ ในงบราคาไม่ถึง 2,000 เลยนะ 1,990 บาทเนี่ย คุณได้คีย์บอร์ด 75% ที่เป็น Mechanical Keyboard มี Anti Ghosting นะครับ มี N Key Rover นะครับ มี Tri Mode Wi-Fi Bluetooth Cable นะครับ พอร์ต USB-C นะครับ แล้วก็วัสดุที่แบบแข็งแรงทนทานนะครับผม คือผมมองว่า ราคาเนี้ย 1,990 บาท คือสุดยอดแล้ว แล้วก็ที่ผมทึ่งมากๆเลยก็คือบลูทูธมันไม่ delay เลย กดคือแบบมาเหมือนใช้สายเลยนะครับ ก็ใครจะเอาไปใช้กับมือถือ iPad ใช้กับแล็ปท็อปที่เป็นบลูทูธเนี่ยก็ผมบอกเลยว่าหายห่วง จริงๆแล้วเนี่ยบลูทูธเนี่ยมันจะช้ากว่า wireless นะ แต่ว่าอันนี้คือจากที่ผมลองแล้วอะบลูทูธก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ wireless เลยด้วยซ้ำมองแล้วโดยรวมนะ คุ้มกับราคา 1,990 บาท จะมีติดก็คือเรื่องของสวิตช์นะครับ ที่เป็นแบบ lube เหมือนไม่ lube นะครับ อย่างอื่นผมให้ผ่านหมด ควรค่านะ ถ้าเกิดคุณกำลังหาคีย์บอร์ดที่แบบเป็นคีย์บอร์ดแห่งยุคนะครับ ในราคา 1,990 บาทที่ไม่ตกเทรนด์เนี่ย ผมบอกเลยว่า dareu ek75 Pro ตัวนี้เนี่ย คือสุดๆนะครับ แล้วผมแนะนำให้ซื้อตัว Pro เลย เพราะว่าตัว Pro กับไม่ Pro เนี่ยห่างกันไม่กี่บาทนะครับ ซื้อตัว Pro ไปเลยนะครับ ใครกำลังมองหาคีย์บอร์ดไว้เล่นเกมนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยผมแนะนำคือเป็นคีย์บอร์ดขึ้นแท่นในใจนะ ถ้าเกิดมีคนมาถามว่าในงบ 2,000 ซื้อตัวไหนดี dareu เนี่ยผมแนะนำก่อนเลยนะครับ ส่วนตัวอื่นอาจจะมีตามมาในปีนี้นะครับ คืออาจจะมีตัวอื่นอะไรเงี้ยที่อาจจะออกมาดีกว่านี้นะครับ ก็ค่อยว่ากัน แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยที่อัดคลิปเนี่ย ตัวนี้ผมให้โน 1ในงบ 2,000 บาทนั่นเอง นะ โอเค ใครสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นะครับ Official ไว้ให้ใต้ description นะครับ ก็สามารถกดได้เลยนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะจากคลิปนี้นะครับ ถ้า dareu เห็นแล้วอยากจะสปอนก็ติดต่อได้ทั้ง Facebook ทั้ง Google นะครับ Gmail ได้หมดเลยถ้า Facebook ก็จะตอบไวกว่านะครับผม อ่ะ ประมาณนี้สำหรับการรีวิวนะครับ โดยรวมเต็ม 10 ผมให้สักประมาณ 8.5 เต็ม 10 ประกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ ใครที่ชอบคลิปรีวิวอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครสนใจคอมประกอบนะครับ custom อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถซื้อคอมได้ที่บอลมีคอมทูนะครับ แล้วก็ทำไมผมถึงพูดถึงร้านนี้นะ เดี๋ยวไปดูคลิปในช่องนะครับ เดี๋ยวจะมีมหากาพย์ให้นะครับ โอเค ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆทางผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ